Harmonic Pattern เนี่ยมีตำแหน่งกลับตัวที่บริเวณราคาที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งตำแหน่งกลับตัวเนี่ยผมจะอ้างอิงมาจากหนังสือ Harmonic Trading Reaction and Reversal นะครับซึ่งคุณสกอตคาเน่นี่คือใครนะครับ อาจารย์สกอตคาเน่เป็นผู้บุกเบิกและคิดค้นเจ้าตัว Harmonic Pattern นี้ขึ้นมาด้วยวิธีการใช้ Fibonacci ในการกำหนดรูปแบบของแต่ละ pattern อย่างเป็นบรรทัดฐานนะครับ แล้วนี่ก็คือตัว Harmonic Pattern ที่แบ่งออกมาได้เป็น 7 ประเภทนะครับ เราไปดูใน pattern แรกกันนะครับ ก็คือ ABCD pattern นะ ABCD pattern เนี่ยหน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ และตำแหน่งของการกลับตัวที่สำคัญเนี่ยจะอยู่ที่ AB เท่ากับ CD pattern นะครับ วิธีการก็คือเวลาเราเจอ pattern ABCD เนี่ยเราก็ crop เจ้าเส้น A ไปหา B เนี่ยเอามาลากต่อจากตำแหน่ง C point แล้วไปหา D point นั่นเองนั่นเขาเรียกว่า pattern AB เท่ากับ CD นะครับ ตรงนี้ก็ง่ายมากๆนะ ต่อมาตัว pattern ที่ 2 นะครับก็คือ Gartley pattern Gartley pattern เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งตำแหน่งในการกลับตัวที่สำคัญนะของ Gartley pattern เนี่ยจะมีอยู่ 2ตำแหน่งด้วยกัน ตำแหน่งแรกเนี่ยเขาเรียกว่า retracement ที่ XA ที่ขาของ XA นะครับที่ 78.6%หรืออีกอันนึงนะครับก็คือ AB เท่ากับ CD แต่ผมจะให้โฟกัสที่เจ้าตัว 78.6%มากกว่านะครับสำหรับตัว Gartley pattern นะ pattern ที่ 3 นะครับก็คือ Bat pattern Bat pattern หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ และตำแหน่งการกลับตัวที่สำคัญของ Bat pattern เนี่ยจะอยู่ที่ Fibonacci retracement ของ X ไปหา A นะครับที่ 88.6%วิธีการก็คือกำหนดจากจุด X ไปหาจุด A แล้วหาตำแหน่ง Fibo ที่ 88.6%นะครับ นั่นคือตำแหน่งการกลับตัวสุดท้ายของ D point นะครับ X A B C D ของ Bat Pattern ครับ Pattern ที่ 4 นะครับก็คือ Butterfly Pattern นะครับ โดยที่ตำแหน่งการกลับตัวของ Butterfly Pattern เนี่ยจะอยู่ที่ extension ของ XA นะครับ extension จะต่างกับ retracement นะ ก็คือ extension ของ XA เนี่ยคือเราจับจาก X ไปหา A นะครับ แล้วราคาใดๆก็ตามที่หลุดเลยออกจากหัว X ไปเนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งการ extension นะครับ extension ก็คือจะอยู่ที่ 127%นะครับ นั่นคือตำแหน่งการกลับตัวของ butterfly pattern ครับ pattern ต่อมานะครับ pattern ที่ 5 ก็คือ crab pattern ก็คือจะอยู่สูงกว่าตำแหน่งการกลับตัวเนี่ยจะอยู่สูงกว่าตัว butterfly pattern นะครับ Butterfly pattern เมื่อสักครู่เนี่ยจะอยู่ที่ 127%แต่ในที่นี้ของ crab นะครับจะอยู่ที่ 161.8%นะครับก็คือจะสูงกว่า 127 ที่เป็น extension ของ XA นะครับ แต่เจ้าเนี่ยก็คือ extension XA เหมือนกันแต่อยู่สูงกว่าที่ 161.8%นะครับ และนี่คือ crab pattern นะครับ pattern ที่ 5 ต่อไปใน pattern ที่ 6 นะครับก็คือ shark pattern นะครับ โดย shark pattern เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 0 แล้วก็ไปหา X A B แล้วก็จบด้วย C นะครับ ถ้ามันจบด้วย D point เนี่ยมันจะเป็น pattern ต่อไปเขาเรียกว่า pattern 50 นะครับ แต่ตอนเนี้ยเป็น shark pattern เนี่ยจะจบที่ C point ตำแหน่งกลับตัว C point ที่สำคัญเนี่ยจะอยู่ที่ extension ที่จับระหว่างจาก 0 มาหา x นะครับไปที่ตำแหน่ง C point จะอยู่ที่ 113%นะครับ หรือจับจาก A มาหา B นะครับ A มาหา B extension ของ AB เนี่ยก็อยู่ที่ 123.6% นะครับ นั่นคือตำแหน่งการกลับตัวของ C point นะครับ และนี่ก็คือ Shark Pattern นั่นเอง ต่อมา pattern ที่ 7 นะครับ ซึ่งเป็น pattern สุดท้ายของที่คุณสกอตต์คาเน่ได้เขียนในหนังสือนะครับ นั่นคือ pattern 50 นะครับ จะมีตำแหน่งในการกลับตัวที่สำคัญคือ ให้เราจับ Fibonacci retracement จากตำแหน่ง B มาหาตำแหน่ง C นะครับ เราจะได้ตำแหน่งการพักตัวที่ 50%นะครับ นั่นคือตำแหน่ง D point ซึ่งเป็นการกลับตัวของ pattern 50 นั่นเองนะครับ ถ้าใครที่เคยได้อ่านหนังสือ Art of Harmonic Pattern ของผมที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ ผมจะเพิ่มให้อีก 2 pattern นะคือ 9 pattern นั่นเอง ที่จะมีอยู่ในตำราของหนังสือ Art of Harmonic Pattern นะครับ ซึ่งถ้าใครที่อยากเรียน Harmonic Pattern แบบเต็มระบบ ซึ่งเราจะมีทั้งหมดเนี่ย 9 pattern ด้วยกันนะครับ โดยที่ Key Benefit โดยรวมของ 9 pattern เนี่ยจะมีความแม่นยำอยู่ที่ 65%มี Risk Reward อยู่ที่ 1.4 RR และมี Max Drawdown อยู่ที่ 8.86%เท่านั้นนะครับซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ ในคอร์ส Harmonic Pattern เนี่ย Art of Harmonic Pattern นะครับ สามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะครับ